ณ ประตูระบายน้ำปากคลองบึงบรเพ็ด ตำบลเกรียงไกร อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ติดตามการป้องกัน และลดผลกระทบจากสถานการณ์เอลนีโญในบึงบรเพ็ด โดยมีนายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน และผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี กำแพงเพชร พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเฝ้าระวังปรากฏการณ์เอลนีโญ ซึ่งจะส่งผลกระทบก่อให้เกิดการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ และการรักษาระบบนิเวศต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ร่วมกันเดินเครื่องสูบน้ำเป็นปฐมฤกษ์ในการสูบน้ำเข้าสู่บึงบรเพ็ด เป็นการป้องกันและลดผลกระทบจากสถานการณ์เอลนีโญที่ส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำต้นทุน และระบบนิเวศที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่สำคัญของประเทศไทย และป้องกันและลดผลกระทบต่อประชาชนโดยรอบบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดผลกระทบจากสถานการณ์เอลนีโญในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อติดตามสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบก่อให้เกิดการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการประกอบอาชีพ ด้านการประมง ด้านปศุสัตว์ และการรักษาระบบนิเวศอย่างต่อเนื่อง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะสถานการณ์น้ำในบึงบรเพ็ด ซึ่งปัจจุบันมีระดับน้ำลดลง ส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำต้นทุนในการผลิตประปาหมู่บ้าน และระบบนิเวศที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่สำคัญของประเทศไทย โดยมีการดำเนินการในสองส่วน คือ หนึ่ง การเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนสำหรับการผลิตประปาหมู่บ้านในบึงบรเพ็ด ที่ได้รับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำแรงดันสูง จำนวน สาม เครื่องพร้อมบุคลากร และงบประมาณจากกระทรวงมหาดไทย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทาน กรมประมง และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพ็ด มาทำการสูบน้ำจากแม่น้ำน่าน ผ่านคลองบรเพ็ดไปยังบึงบรเพ็ดไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ วัน เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนในสระผลิตประปาหมู่บ้านให้กับชุมชน โดยรอบพื้นที่ของบึงบรเพ็ด และ สอง การสูบน้ำจากโครงการระบบส่งน้ำจากแม่น้ำน่านบึงบรเพ็ด ตำบลทับกฤช อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานทรัพยากรน้ำที่สอง ด้วยเครื่องสูบน้ำระบบไฟฟ้า เข้าพื้นที่บึงบรเพ็ด เพื่อรักษาระบบนิเวศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการสูบน้ำทั้งสองแห่งในครั้งนี้ มีเป้าหมายในการสูบน้ำเข้าบึงบรเพ็ดให้ได้ หกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ภายในเดือนกันยายนนี้ และปริมาณรวมทั้ง หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ภายในเดือนตุลาคม เพื่อให้มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค และการรักษาระบบนิเวศต่อเนื่องจนถึงฤดูฝนในปีหน้า